สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับ MLBB นะคะโหมดคลาสสิกค่ะตอนนี้นะคะออมก็
Give life to magic.
เล่นเอ่อยูดอร่าค่ะนี่อันนี้ก็เป็น mage ในตำนานของออมเลยนะคะ ที่ออมเล่นแรกๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากดูคลิปก็ <laughs> อยู่
Let's see who has the last laugh.
เป็นคลิปแรกๆที่ออมเล่นนะคะ ที่ออมทำ Youtube เนี่ยก็เล่น mage ตัวนี้เลย ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะคะใน Youtube แต่ช่วงนั้น น่ะออมอยู่ประมาณปีสี่นะคะ
The more your fear grows, the smaller you become.
ใกล้จะจบแล้วก็คือทำทำมามาหายหายๆไม่ค่อยได้เล่นนะคะ แต่รอบนี้ออมก็จะเรียนจบอีกแล้วค่ะ
I know who I am,
คือออมเรียนต่อนะคะก็จะ
and you will soon know as well.
มาเล่น แบบจริงจังนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง กับตำนานยูดอร่า นะคะ
Would you like to have a drink with me?
เป็น mage ที่ออมเล่นแรกๆเลยค่ะ
มาแล้วเด้อ
skill ของยูดอร่านะคะ skill มันจะเป็นแบบฮีโร่แบบสายฟ้า ฟ้าผ่า นี่มันก็จะส่งกระแสไฟไปว่าเราเจอ
Let's see who has the last laugh.
combo จอห์นสันอีกแล้วค่ะฝั่งนั้น จริงๆด้วยอือหือช่วงนี้ก็ออมก็ไม่ได้ combo กับช่องข้าวปะโต้ยสักพักแล้วนะคะ combo โอเดตจอห์นสันเนี่ยค่ะ <laughs> แบบลองหัดเล่นตัวอื่นๆดูนะคะโอ้โอ้โอ้โห
Give life lightning?
โอ้โห โอ้โห อีกนิดเดียวเอง ให้ไม่ได้นะโอ้โห ไม่ได้นะคะ ตายสองด้วย
My magic is out of control.
ก็ตอนนี้เรามาห้าคนนะคะ ก็จะเจอฝั่งตรงข้ามห้าคนเหมือนกันค่ะอืม skill หนึ่ง ก็จะ
I know who I am,
ฟ้าฟาดแบบนี้เลย
and you will soon know as well.
ส่วน skill สองก็คือทำให้ฝั่งตรงข้าม stun ได้นะคะ
Lightning,
โอ้
strike!
ว้าวอือหือ
The more your fear grows, the smaller you become.
เลือกเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะคะ
Would you like to have a drink with me?
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
โอ้โห ข้างล่างเยอะมาก
รู้หมวก
Our turret is under attack.
ขอเคลียร์ creep โอ้
Let's see who has the last laugh.
ลิงดันบนนะคะอือหือ
มัน
อู้ เอื้อ โอเดตมา
The more your fear grows,
เออ
เห็นโอเดตแล้วก็คิดถึง
the smaller you become.
นะคะ อยากเล่น
ลงคลิปอะ คลิป คนลงผมจึงได้ไป
วิ่งเร็วมาก
Lightning? Strike!
โอ้ ลิงนี่ก็นะ อู้ โอ้โห โอ้โห ตาย แล้วลิงมันก็รอดด้วยค่ะ อือหือ ฮะ
An ally has slain the turtle.
<laughs> โดนงัด โดนทุกอย่างแล้วนะคะ
Ally has been slain.
อือหือ อู้ ตายไปสองแล้วค่ะ คือเพื่อนเราแยกกันไปคนละทิศคนละทาง
An enemy has been slain.
โอ้โห
I know who I am. Lightning?
เอื้อ เอื้อ อุ๊ย ได้ด้วย
Slain an enemy.
เดี๋ยวมันจะเกินไป เล่นรูมเกินไปหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่มี energy เลย
Give life to magic,
<chuckles>
not magic to life.
อันนี้คือที่ได้ยินก็คือเป็นเสียงของน้องอู้
รอเน็ตค้างสมัคร
น้องเจนะคะ
เอาแบบมาต่อกันแบบนี้มันจึงหายค้าง
เห็นว่าช่วงนี้น้องเขาปิดเทอมนะคะ
เอามาต่อกันแบบนี้เลยมันจึงหายค้าง หายจริงด้วยวะ อุสกาแล้วก็ก็ว่า อุสกา
Would you like to have a drink with me?
เอื้อ
กับป้อมอะ
ปัง
Lightning?
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ <chuckles> เอื้อ โอ้โห
Magic.
โอ๊ยวิ่ง
Under attack.
ไม่รอดนะคะ
Your team destroyed a turret.
Let's see who has the last laugh.
Our turret is under attack.
ไม่ใช่น้องไปแล้ว
เฮ้ย เพื่อนสตัน
I know who I am,
โอ้โห ใส่คีป
and you will soon know as well.
มันไม่ถึงนะคะเมื่อกี้
เอาไม่เอา ระวัง
ตอนนี้อยากลองเล่นแบบ
ระวังนะจ๊ะ
The more your fear grows,
มีตัวอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ฮีโร่ในตำนานดูก่อนนะคะ
คนหนึ่งคน
อ๋อ
เอง
เอาเปิดแอร์
ว้า
แล้ว
เพื่อเดี๋ยวขออนุญาตปิด
นะ
เสียงของน้องก่อนนะคะ
Out of control.
โอ้โห ไม่ไหวค่ะทุกคน อ้ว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 โคตรโหด
Ally has been slain.
ฮ่า
Let's see who has the last laugh.
ยูดอร่าเราถ้าจะไม่ไหวนะคะตอนนี้
Turret has been destroyed.
อือหือ แล้วก็ตีคีปนานมาก
Give life to not magic to life.
กว่าจะตีได้แต่ละตัวนะคะ มันไม่เหมาะกับการตีคีปนะคะยูดอร่า เดี๋ยวจะลองไปกับแท้งเรานะคะ
Would you like to have a drink with me?
อารอด
Ally has been
อือหือเลสลี่เรา
Ult is ready. Launch attack!
เราต้องรอตัว damage ซึ่งตัว
Our turret
damage มันจะอยู่ข้างหลัง เพื่อเพื่อ
Enemy has been slain.
เพื่อ
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห
The more your fear grows, the smaller you become.
อือหือ
I know who I am, and you lightning?
เพื่ออื
Slain an enemy.
ม สายฟ้าฟาด โอ้ เอื้อ เอื้อ
Let's see who has the last laugh.
เอื้อ เอื้อ จูล่อง เอื้อ เอื้อ ท่านแม่ทัพ เอื้อ โคตรแรง เอื้อ ท่านแม่ทัพ เอื้อ
Ready.
โอ้โห ก็ไม่รอดอยู่ดีนะคะ อือหือ โอ้โห อารอดดอ เอื้อ อือหือ เอื้อ เอื้อ โดนทุกดอก เอื้อ เฮ้ย เลสลี่เรา จริงๆ เราเอาป้อมก็ดีนะ คะ
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
เพราะว่าถ้าบางทีเราสู้ไม่ได้เราก็
Our inhibitor turret is under attack.
ต้อง สู้ด้วยการตีป้อมค่ะ
I know who I am, and you will soon know as well.
เปิด แมป มันมาอีกแล้วค่ะ จอห์นสัน อือฮึ
Give life to magic, not magic to life.
อือฮึ โอ้ ล่าง โอ้โห
Ally has been slain. Ally has been
อุ้ย โอ้โห โดนยึด เอื้อ โอ้โห โดนยึดขานะคะ
Magic
เดินไม่ได้
out of control.
โอ้ เหลือน้อง support ตัวน้อยๆของเราค่ะ น้องระวังโอเดต
Our inhibitor turret is under attack.
Your fear grows, the smaller you become.
เปิด map สิ ตรงนี้จะสามารถเปิด map ได้นะคะ อือฮึ เพื่อ เพื่อ
Ally has been
เพื่อ โอ้โห โอ้โห ป้อมแตกแม่โจ้
Shut down.
เพื่อ โอ้โห เพื่อนเราโดน
Inhibitor turret is under attack.
อารอด
Double kill.
เอื้อ
Would you like to have a drink with me?
โอ้ เหลือนิดเดียวเอง
Our inhibitor turret is under attack.
เพื่อ นี่ ตาย ไฟฟ้าช็อตหัว นี่ เป็นไงล่ะ จูด้ง ดีนะเมื่อกี้มีเพื่อน support ช่วยเรานะคะ ไม่งั้นตายแล้วเมื่อกี้
You destroyed a turret.
เพื่อนแบบ stun จูลงให้นะคะ เราก็เลยสามารถใช้ skill ได้ ต้องให้เครดิตเพื่อนนะคะ
You destroyed a turret.
มาอีกแล้วจอห์นสัน
Backup.
มากับเรา
More
ปัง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 
Has been slain.
เพื่อ stun นี่
Killing spree.
สายฟ้าฟาด เอาตัดภาพไปที่ข้างล่างนะคะทุกคน ข้างล่างเราโดน เพื่อ เพื่อ
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห เพื่อนเราจะกันได้ไหม
Let's see who has the last laugh.
ยูดอร่าก็สนุกนะคะ
Our inhibitor turret is under attack.
แต่ว่าต้องหลบหลังแทงค่ะ
An ally has been slain.
โอ้โห เพื่อนเรา
I know who I am, and you will soon know as well.
เดี๋ยวกันเลนก่อนนะคะ
Give life to magic,
โอ้ ลิงอยู่แถวนั้น
not magic to life.
โอ้โห เพื่อนไม่น่ารอด
Enemy killing spree.
โดนชนเต็มๆ เลสลี่ของเรานะคะ
Launch attack! Request backup.
อุ้ย
Our inhibitor turret is under attack.
See who has the last laugh.
The enemy has been Our turret has been destroyed.
เอื้อ
The enemy has slain Lord.
อืม
Mega kill!
ใช้ทุก skill แล้วนะคะ
I know who I am,
ดันเลยดันกลางอุ้ยลิง
and you will soon know as well.
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห เพื่อนเรา ไม่รอดค่ะ คีฝั่งนั้นก็ดันเลนเรามาแบบเยอะมากๆค่ะ
Our inhibitor turret is under attack.
คือถึงถึงบ้านแล้วไม่ใช่จะถึงบ้านนะคะ คือถึงบ้านแล้วเอื้อโอ้โห
Request backup.
ไม่กล้าออกไปนะคะ
Request backup. Okay.
อือหือ
Give life to magic,
อุ๊ยดูสิ
not magic to life.
ดูออมตีคีป โอ้โห
Our inhibitor turret is under attack.
ยังไง มันจะเกินไปนะลิงนะ
Been destroyed. Under attack.
โอ้โห บ้านแตก
Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห มันจะเกิน มันจะเกินไปนะ มันจะเกินไป โอ้โห
Defeat.
<laughs> เฮ้ยทุกคนทำเต็มที่แล้วเมื่อกี้อะเฮ้อได้เงินนะคะ เป็นไงล่ะคะ การกลับมาของยูดอร่า อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ จริงๆ ได้เงินนะคะ วัว เพื่อนเรา support ดีมากๆค่ะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ ฝั่งนั้นแบบเล่นดี อ่ะถูกใจให้ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเรามาประมาณห้าคนเราก็จะเกมก็จะตึงๆอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> เป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกตินะคะ ก็หัดเล่นดูค่ะ เล่นหลายๆตัวโหมดคลาสสิกก็สามารถแบบเล่นตัวไหนก็ได้นะคะ ลองเล่นเปลี่ยนมุมมองดูค่ะ โอเคค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาแบกออมนะคะ ก็สามารถ นี่ค่ะ ไอ ดี นะคะ ข้างบน สามารถแอดมาได้เลยนะคะ ออมจะ ออมก็รับทุกคนนะคะ
Love outshines the golden crown.
ถ้าออมเข้า เกมมาออมก็จะกดรับเพื่อนๆค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนี่ นี่คือโอเดตนะคะ เป็นเมดประจำตัวของออม โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ